นี้ขอถ่ายแบบมีสาระนะครับ ชายที่ท่านเห็นหันหลังนี่คือตาโบ้นะครับ เป็นเด็กวัดรุ่นศูนย์หนึ่งนะครับ แกจะมารอพระหลวงพ่อเพื่อบิณฑบาต ทุกวันนะครับ บางทีหลวงพ่อก็ไม่มา แกก็ต้องมารอแบบนี้ตั้งแต่ตีห้ายันเจ็ดโมงทุกวันนะครับผม ฝนตกฟ้าร้องแกก็ต้องทนรอเนี่ยแกก็แหงนมองหลวงพ่อ จะมาหรือเปล่านะ อย่างวันนี้ฝนก็ตก แกก็ต้องยืนตากฝนครับผม เนี่ยกุศลผลบุญของตาโบ้นะครับ ตอนยังอยู่อาจจะเพราะแกไม่มีลูกไม่มีเมียนะครับ แกตัวคนเดียว <coughs> สุดท้ายบั้นปลายก็ต้องมาเป็นเด็กวัด นะครับผม แต่กุศลผลบุญในการเฝ้ารอพระ เจตนาดีของแกที่อยากจะช่วยหลวงพ่อ สักนิดสักหน่อย ปั่นซาเล้งตามรับของบิณฑบาตจากญาติโยม ไปกับหลวงพ่ออันเนี้ย เพื่อแลกกับข้าวปลาอาหาร แล้วก็ปัจจัยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ กุศลผลบุญของแกในครั้งนี้ยังไงก็สวรรค์นะครับผม โอเคนะครับ สวรรค์แน่นอน